เฮ้ยลูกเพ่นี่ลูกพ่อเป็นเรื่องราวของนักแข่งรถคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุจนทำให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นกับตัวเขา นั่นคือการทะลุเวลาไปเจอกับพ่อของตัวเองตอนสมัยยังหนุ่ม
พ่อ พ่อ พ่อมึงตายเหรอ
และไม่ว่าจะพยายามบอกกับคนอื่นว่าตัวเองมาจากอนาคตยังไงก็ไม่มีใครเชื่อ
แล้วเกิดเมื่อไหร่ ปีหน้าไง ไม่ตลก
จนต้องขอสมัครมาอยู่แก๊งนักเลงแก๊งเดียวกับพ่อในเวอร์ชั่นลูกเพ่แล้วก็ได้รู้ว่าแฟนลูกเพ่สวยมาก ซึ่งคนที่มารับบทนี้ก็คือแซมมี่นางเอกหน้าหวานละลายใจ
บิวเป็นคนที่ฉลาด มีความเป็นแม่บ้าน แม่เรือนทำกับข้าว มีความเป็นผู้หญิง
ในเรื่องเธอต้องโดนสองหนุ่มรุมจีบ
บิว เราไปดูหนังกันไหม
แต่งงานกันนะบิว
โอเค
ส่วนนอกเรื่องเธอก็โดนทั้งสองหนุ่มรุมแกล้ง
พี่เต๋อก็อินพไว้เก่งอยู่แล้ว แล้วพี่โป๊ปก็จะมีความแบบลูกเล่นก็เยอะ แล้วเขาชอบเล่นนอกบทกันอะ
แล้วนี่กินเบียร์ด้วยเหรอ
อืมเก๊กฮวย
เก๊กฮวย
ไม่เอาเอา
โอ๊ย
ก็ไม่ไม่
เก๊กฮวยใช่ไหมเก๊กฮวย
อ่ะแล้วไปเทรวมกันเนี่ย
ทำไมล่ะ
ทั้งที่เป็นคนกวนเหมือนกัน แต่พอเจอสองคนนี้คือเราแผ่วไปเลย เราตามเขาไม่ทันเลย น่ากลัวมาก
ความสัมพันธ์ของลูกเพ่ลูกพ่อและแฟนลูกเพ่จะเป็นยังไง ได้บู๊ได้ฮาได้โรแมนติกกันแบบจัดเต็มแน่นอน เฮ้ยลูกเพ่นี่ลูกพ่อ สิบสาม ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์